อูโกทิปวันนี้เรามาไขคำตอบที่หลายๆคนสงสัยว่า รถกอล์ฟไฟฟ้าทำความสะอาดได้หรือเปล่า จะโดนน้ำได้แค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ รถกอล์ฟไฟฟ้าสามารถล้างได้ปกติเลยนะคะ เพราะเวลาใช้งานจริง ลุยฝน ลุยโคลนมา ช่วงล่างต้องทำความสะอาดออกให้หมดนะคะ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกสะสม ซึ่งจะทำให้เกิดสนิมได้ค่ะ อย่างแรกนะคะ ก่อนเริ่มที่จะล้างทำความสะอาด ให้เช็คให้แน่นอนว่าเราได้ปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้ว เราควรปิดสวิตช์ตัดแผงวงจรควบคุมระบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นเราก็เริ่มล้างได้ตามปกติเลยค่ะ อา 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 แต่บางส่วนที่สำคัญนะคะ ที่เราต้องระวังนะคะ ในการล้างทำความสะอาด อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น charger กล่อง เอ ซี ดี ซี หน้าจอแสดงผล สามารถใช้พลาสติกหุ้ม หรือหาอะไรมาคลุมในส่วนนี้ได้นะคะ เพื่อป้องกันน้ำเข้าไปในส่วนที่สำคัญของรถ โดยปกติแล้วอุปกรณ์ที่กล่าวมานั้นนะคะ สามารถกันน้ำได้ในระดับหนึ่ง แต่อูโกไม่แนะนำให้โดนน้ำโดยตรง เพราะจะมีผลเสียในอนาคต ความชื้นสะสมทำให้เกิดปัญหาได้ค่ะ เห็นไหมคะ รถกอล์ฟไฟฟ้าที่จริงแล้วสามารถโดนน้ำได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะพังง่าย หากเรารู้วิธีการใช้งานและการดูแลรักษา ซึ่งการดูแลรักษาเบื้องต้นที่ควรรู้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รถกอล์ฟไฟฟ้าของทุกท่านนะคะ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานค่ะ หากใครมีคำถามที่สงสัย อยากถามในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับรถกอล์ฟไฟฟ้า สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อูโกจะมาไขข้อสงสัยให้คุณค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามใน Facebook และ YouTube เพื่อติดตามสาระน่ารู้เรื่องรถกอล์ฟไฟฟ้าใน UGO Tip กันนะคะ ส่วน UGO Tip วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้รถกอล์ฟไฟฟ้านะคะ สวัสดีค่ะ
U go.